แต่เจอเนี่ยนะครับราชบุรีทรูแบงคอกแล้วก็เมืองทองเนี่ยโอ้โหชื่อชั้น
เยือนราชบุรีเล่นในบ้านเจอบียูแล้วก็เยือนเมืองทองหนักที่สุดในสามทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาแน่นอนอันนี้
อ่า
แต่ตัวที่เสริมเข้ามาเนี่ยโหจัดจัดทุกคนเลยนะ
อืม
อยู่ที่ว่าปรับได้เร็วแค่ไหนก่อนเปิดฤดูกาลอ่ะ
ก็ถ้า ถ้าย้อนกลับไปที่จุดมุ่งหมายของหมอประวัติอะที่แบบว่าตอนแรกคนก็อาจจะมองว่าเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาอาจจะให้มองเรื่องของการหนีตกชั้น
อืม
ไปก่อนแต่แกก็ตอบว่าแกมาปุ๊บแกเสริมเต็มแกหวัง
ใส่อันดับสามเลยเออใส่
top three แกหวัง top three เพราะฉะนั้นมีสามทีมเนี้ยมีหนึ่งทีมที่เป็นระดับ Big Four Big Three
อืม
ของตารางก็คือ บี ยูมีอดีตแชมป์ไทยลีกคือเมืองทอง
ครับ อืม อืม
เอาเอาเอาสถานะปัจจุบันเนี่ยสองทีมแรกที่เจอต้องบอกก่อนว่าเตรียมทีมสำหรับชิงแชมป์สโมสรเอเชีย
ถูกต้องอ่ะผมกำลังจะ
ถูกต้อง
อันนี้อันนี้อันนี้เอานี้หลักการนี้นะเอาหลักการนี้นะเออ
บอกเลยว่า อ่า อีกทีมหนึ่งคือทีมที่เล่นใน เอ ซี แอล ด้วย
ครับ
มีสองทีมจากสามทีมที่เล่น เอ ซี แอล ฤดูกาลนี้ส่วนอีกทีมหนึ่งเคยไปถึงรอบน็อกเอาท์ เอ ซี แอล ไม่มีไม่มีโจทย์ไหนที่มันจะจะสวยงามเท่ากับสามทีมนี้ละแบบความเหมาะสมในการต่อสู้กับเมืองกาญจน์ในการฟัดกับในการที่เมืองเมืองเมืองกาญจน์จะได้วัดตัวเองว่าแบบจะไปถึง
อืม
top three อย่างที่ผู้บริหารตั้งใจไหม
ตั้งใจไว้ไหมอ่า
ใช่ใช่
ถ้าสามนัดเนี้ยมันดีมันก็ชัด
เออ
แต่ถ้าสามนัดเนี้ยมันแย่มันก็ชัดเหมือนกัน
มันมันเหมือน
ถูกป่ะ
เออเออ
แบบว่าพอผลโปรแกรมออกมาที่จับฉลากออกมาเนี่ยมันมันเหมือนเมืองกาญจน์พลังการเนี่ยได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลย
อืม
ไทยลีกไฟเดี๋ยวนี้เลย
ใช่
สามเกมแรกคุณไทยลีกไฟเลยอ่ะคือต้องสู้สู้ให้เห็นแล้วก็ทำให้เห็นได้ในทุกเกมว่าสามเกมนี้เป็นเกมที่บอกระดับความสามารถของทีมว่า
ถูกต้อง
คุณภาพทีมอยู่ระดับไหนและต้องปรับอะไรอะไรเงี้ย
อืมใช่
ถูกต้อง
ในช่วง
ใช่
ถูกต้อง
เกมที่เหลืออะไรเงี้ย
ใช่ใช่